มาราคานี้ตลาดลุกเป็นไฟ neta V รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดราคาอย่างเป็นทางการแล้วเปิดราคาออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ neta V รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สไตล์ เอส ยู วี ที่หลายคนให้ความสนใจอย่างล้นหลาม เนื่องจากว่าตัวรถนั้นถูกมองว่าอยู่ในเรนจ์ราคาที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ล่าสุด Neta Auto Thailand ได้เปิดราคาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีค่าตัวสุดช็อคที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จากราคาปกติ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทซึ่งราคาหลังหักส่วนลดภาษีจากรัฐบาลแล้ว ต่ำกว่าราคาที่ทางเราคาดการไว้ก่อนหน้านี้พอสมควร เมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ สมรรถนะและระยะทางที่วิ่งได้นั้น ต้องบอกว่าเป็นราคาที่น่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียว และด้วยส่วนตัวผมเองค่อนข้างที่จะเชื่อเหลือเกินว่า ด้วยราคานี้ยอดขายถล่มทลายแน่นอน โดยรถยนต์ล็อตแรกนั้นจะพร้อมส่งมอบในช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้สำหรับ neta V นั้นการออกแบบภายนอกของรถคงไม่ต้องพูดถึงกันมากในคลิปนี้ เนื่องจากว่าแทบทุกคนน่าจะได้เห็นกันแล้วในคลิปที่ผ่านๆมา รวมถึงจากเพื่อนๆสื่อท่านอื่น ตัวรถนั้นเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้าล้วน มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ขับเคลื่อนขนาด เก้าสิบห้า แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมของ ซี เอ ที แอล ขนาด สามสิบแปดจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ตัวรถสามารถทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมดสปอร์ต ส่วนการรีชาร์จพลังงานนั้นใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงครึ่งเมื่อชาร์จกับไฟบ้าน เอ ซี ด้วย Onboard Charger ขนาด หกจุดหก กิโลวัตต์ ส่วนการชาร์จไฟ ดี ซี จากตู้ชาร์จนั้นจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที สำหรับการชาร์จไฟจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชาร์จกับตู้ชาร์จที่ให้กำลังไฟสูงสุด สี่สิบห้า กิโลวัตต์ นอกจากนั้นตัวรถยังมาพร้อมกับฟังก์ชันที่โดดเด่นอย่างฟังก์ชัน วี ทู แอล หรือ Vehicle to Load ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกได้ โดยตัวรถสามารถจ่ายไฟได้สูงสุด สามจุดสาม กิโลวัตต์สำหรับในเมืองไทยนั้นตัวรถจะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี คือสีน้ำเงิน Sky Blue สีฟ้า Post Rain Blue สีขาว Silver Cloud White สีเทา Clear Sky Gray และสีชมพูซากุระพิงค์ สร้างความอุ่นใจในการขับขี่ตลอดเส้นทางด้วยการรับประกันตัวรถยนต์ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันมอเตอร์และแบตเตอรี่นาน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร โดยช่วงแรกของการทำตลาดจะเป็นการนำเข้าทั้งคันจากประเทศจีน ซึ่งมีโควต้าประมาณ สามพัน คัน ก่อนจะเริ่มทำการประกอบและผลิตโดยบริษัทอรุณพัฒน์ในอนาคต เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง หลังทราบราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว ด้วยราคาจำหน่าย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท กับระยะทางที่วิ่งได้ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ที่เป็นรถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้าแบบนี้ คุ้มค่าหรือไม่อย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ